ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ผมช่องฟิล์มเป็นเช่นเคย ในวันนี้นะครับเราก็มาเล่นเกม Deltatraveler อี พี ที่ห้านะครับ ซึ่ง อี พี นี้ อ่า เราจะเอาฉากจบอีกฉากจบหนึ่งกันนะครับ ซึ่งฉากจบนี้เนี่ย เราจะได้ก็ต่อเมื่อเราไล่ฆ่าทุก monster ในเกมนะครับ หรือที่เรียกว่า Genocide นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคือเราก็จะ เอ่อ นี่ครับ เราก็จะเข้าเกมกันเลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ อี พี ที่แล้วเนี่ย เราได้ทำการ กำจัด นะครับกำจัดศัตรูแล้วก็ เข้าไปในโลกของ Underfell เนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตาม part ที่แล้วนะครับ ก็แนะนำให้ไปดูคลิป part ที่แล้วกันด้วยนะครับ โอเคก็ ก่อนที่จะเริ่มเนื้อเรื่องอันสุดแสนจะตื่นเต้นนะครับนะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจขั้นสุดในการทำคลิปต่อไปของครับผม โอเคมาเรามาเริ่มเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็จะไม่พลาดเนาะเพราะว่า เนื้อเรื่องตอนแรกมันเหมือนเดิมนะครับ ผมจะไม่พากซับเนาะ นะครับ โอเคเราไปกันเลยนะครับ เราจะไม่พากซับเนาะนะครับ โอเค ผมจะขอข้ามเลยแล้วกันเนาะว่า เนื้อเรื่องเนี่ย มันช่วงแรกๆมันจะเหมือน แปซิฟิกนะครับ แต่ว่า หลังๆเนี่ยไม่ใช่ละนะครับ โอเค โอเคครับ เนื้อเรื่องเนี่ย ตอนแรก ตอนแรกเอออย่างที่พูดนั่นแหละนะครับ โอเค เดี๋ยว save ก่อนนะครับ เริ่มต้นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับ ไป let's go โอเคนะครับ เราจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะครับ โอเค นี่จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ครับ ให้เราทำการ ฆ่าดัมมี่ตัวนี้ทิ้งซะนะครับ เออ มันกลายเป็นฝุ่นไปซะแล้ว มันน่าขยะแขยงนะ ไม่ได้โกหกนะ อืม ใช่ซูซี่ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการฆ่า <laughs> โอเคไปต่อครับ ก็ในเรื่องก็จะเหมือนเดิมเนาะนะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม skip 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 นะครับ <laughs> skip ยาวๆนะครับ เออหลายคนจะถามว่าทำไมผมกด กดข้าม dialogue เร็วได้นะครับ อ่า ไอตรงข้าม dialogue เร็วได้เนี่ย คือเราต้องกดปุ่ม C นะครับ มันจะเร่ง อ่า dialogue อัตโนมัตินะครับ ซึ่งเงื่อนไขการบอกก็คือเราต้องเล่นเกมจบอย่างน้อยหนึ่งรอบนะ เหมือน Undertale Deltarune นั่นแหละนะครับ โอเค เราไปกันเลยนะครับ โอ้ผิดนิดหน่อย แต่ก็ได้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาหา monster กันครับ ซึ่ง monster เนี่ยก็จะอยู่ห้อง candy เนาะ ห้องแรกนะครับ เราก็เข้าไปเลยนะครับ โอเค เราทำการ save ก่อนนะครับ ซึ่งการฟาร์มเนี่ย มันต่างจาก Undertale นิดนึงก็คือ Undertale เนี่ย เราสามารถ อ่า นะครับ เราสามารถ อ่า ทำกับกดบนกดล่างได้เนาะ แล้วมอนก็จะมาหาเอง แต่ นี่คือสไตล์ของ Deltarune ก็คือเราต้องวิ่งไปหามอนเองนะครับ อ่า โอเค ระหว่างนี้ก็อาจจะน่าเบื่อเนาะนะครับ แล้วผมทำ timelapse เลยแล้วกันเนาะนะครับ อ่า นี่ตะกี้ขึ้นเสียงแล้วนะครับ ตึ้งเนี่ยก็คือมันจะไม่มีมอนเหลือละนะครับ นี่เห็นไหมสังเกตว่าฟ็อกกิจจะไม่อยู่แล้วนะครับ โอเค แล้วก็ไปห้องต่อไปนะครับ อ่ะ ก็ทำอย่างเดิมครับ คริส เออ ฉันขอติอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมแต่ว่า โอเค ฉันขอถามนะ พวกเรากำลังทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย ทำไม เอ่อ พวกเรา เอ่อ กำลังล่าศัตรูอยู่เลยล่ะ ที่แกไปโกรธอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย ถึงมาระบายที่นี่นะฮะ เอาจริงนะ ฉันคิดว่า เธอควรจะหลีกเลี่ยงพวกมันซะ มันไม่ใช่เวลาที่จะระบาย เข้าใจไหมนะ โอเค ซูซี่ อ่า อยากเคลียร์สักที อ่าโอเค ตอนนี้เราก็ฟาร์มตั้งแต่จุดแคดดี้จนถึงจุดอ่าก้อนหินเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราต้องจัดการเจ้าผีนี่ เจ้าผีหลอกวิญญาณหลอนเนสเตปบุ๊กนะครับโอเค เอ่อสวัสดี โอ้ เธอเหรอ เธออยู่ที่นี่เพื่ออยากจะจัดการฉันใช่ไหม ใช่ เออคริส เออทำไมไม่ให้ฉันพูดกับ ผีพูดกับเขาแทนล่ะ อ่าได้สู้กับ นัสเต็ปบุ๊กแล้วครับ ซึ่งนัสเต็ปบุ๊กเราต้องตีลมไปก่อนนะ ซึ่งตีลมก่อนเลยให้มันรู้ว่า เราอะตีมันไม่เข้านะครับ ประมาณนั้น อ่า อ่า เอาเจ็บปวดซะงั้น ทำการเนสเต็ปบุ๊ก อืม ฉันสบายดี ขอบใจ <laughs> ไอ้เจ้าผีนี่ ต้องรอก่อนนะรอมันบอก คริสฉันคิดว่าสตูตัวนี้ มันจะไม่เจ็บเลยแฮะ ตีต่อไปครับตีต่อไปและให้ซูซี่ป้องกันต่อครับ ฉันสบายดีขอบใจ หลบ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 โอเค ที พี แม็กละนะครับ ตีต่อไปครับตีต่อไปและซูซี่ป้องกันต่อ โอเค หลบหลบเออคริส สตูดิโอกันผีนะเราจัดการไม่ได้หรอกหน้า เออรู้แล้วซูซี่ ป้องกันตีต่อครับเชี่ย หลบครับหลบ กระดุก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 โอเค ตีต่อไปตีต่อไป จนกว่าเดสเตบุ๊กจะบอกว่า ปล่อยฉันอยู่คนเดียว โอเค เชียร์หลบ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 แบบดิจิตอล คุณสามารถใช้ S Action จากซูซี่เพื่อคุยกับ Next Step Book ได้ ไม่ โอเคมาป้องกันครับแต่นี่มันพยายามเตือนเราเนาะ ว่าเราจะเข้ารูทนี้ละเราก็ตีต่อไปครับ ไม่จะฟัง ไม่ฟังครับไม่ฟัง โอ๊ยโอ้โดนละ อ่าโอเค แปลว่าบังคับนั่นแหละนะครับเราก็ป้องกันนะครับให้ซูซี่ ไม่ต้องคุยนะ กด Rule Master ครับ ซูซี่ใช้ Rule Master อ่าโทษครับผม เอออะอะไรกัน แกแกแกทำมัน แก จ้างใช้เธอมาฆ่าฉัน นั่น นั่นก็เหตุผลแต่นั่นก็แค่เพราะว่าฉันอยากจะหลับอย่างนั้นเหรอ ทำไมกัน คริส ทำไมสั่งให้ฉันทำอย่างนั้นล่ะ พวกเขาน่ะไม่อยากจะทำร้ายเราจริงๆหรอกนะ พวกเราอยากจะแข็งแกร่งขึ้น อะอะไรนะ บ้าเอ้ยถ้าพวกเรากลับไปโลกของเราแล้วก็หลังจากนี้ล่ะ พวกเราไม่ต้องทำอย่างนี้จริงๆแล้วนะ ก็แค่ ลอง ลองดูก็ไม่เสียหายใช่ไหม อ่าโอเคครับ นี่คริสตอนนี้คริสหน้าตึงแล้วนะครับ ซื้อโดนัทสักหน่อยนะครับ อี พี นี้เนี่ยผมกะว่าจะ จบรูพอนะครับเออ เจนไซเนี่ยผมอยากได้สักสอง อี พี พอนะครับ โอเค อ่ะ ไทม์สเต็ปต่อ เออเดี๋ยวผมไปเอามีดสักครู่นะครับ เพราะว่าไม่มีถือว่าลำบากมาก โอเคฟาร์มต่อครับ อ่า finally โอเคเดี๋ยว save ก่อนนะครับ หมดดงแล้วครับ <laughs> เราเราได้ทำการฆ่าทุกที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไป save ก่อนนะครับ ซึ่งจุด save อยู่ไกลมากนะครับ ไกลมากอะอยู่ตรงนี้ครับ โอเค มาเราไปกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้คือผมรู้แค่วิธีทำเนาะ ผมไม่ได้รู้วิธี ผมไม่ได้รู้ฉากจบนะครับว่ามันเป็นมันจะเป็นยังไงเนาะก็ คอยติดตามละกันนะครับ เออน้ำมุกไหลละคนดูนะคนดู อ่าเจไป let's go นะครับ คุณรู้สึก ว่าการทำ อ๋อคุณควรทำอย่างนั้นต่อไปเพื่อผู้เพื่อผู้คน เพื่อเพื่อ คุณรู้สึกว่าการทำต่อไปนั้น มันทำให้ผู้คนที่นี่รู้สึกดีขึ้น หลังจากนั้น คุณก็แข็งแกร่งขึ้นมากๆแล้ว อ่าโอเค อันนี้เหมือนเดิมเนาะ เออสวัสดีครับ เออคุณนายดิมเมอร์ โอ้สวัสดีคริสซูซี่ แหมนี่มันวิเศษเลยใช่ไหมล่ะ ที่พวกเธออยู่ที่นี่โดยไม่เป็นอันตรายใดๆ ใช่แล้วคือเราทำได้นะ เออแต่คริสดูไม่ค่อยดีเลยนะที่รัก ได้โปรดเข้ามาข้างในเถอะ ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้ทั้งสองคนด้วย เซอร์ไพรส์เหรอ แหมเธอจะทำพายอะไรบางอย่างสินะ งั้นเซอร์ไพรส์ก็ อาจจะเธอเนี่ยอาจจะใช้เวลาทั้งวันเลยล่ะ อ่าโอเคครับคืออันนี้คือไม่ได้เจอ random event เนาะ เออ random event คืออะไร random event คือเรา เราเนี่ยจะทำการพูดกับเธอเลยว่าฉันอยากเก่งขึ้นฉันอยากเก่งขึ้นแล้วก็อ่า แบบแล้วเราก็ตายนะครับเออประมาณนั้นเราไม่เจอเราก็เดี๋ยวว่าโชคดีนะครับ โดยมีภาพประกอบเนาะอันนี้ก็ข้ามนะครับเหมือนเดิมแล้ว ไม่เจอโอ้ ไม่ตื่นเต้นเลยนะครับ โดยไม่คิดประกอบนะไม่ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับเอ่อ ฉากเมื่อกี้เนาะ ผมมีคลิปประกอบแน่นอนนะครับ อ่าโอเคครับ อ่า อุ้ย ก็อันนี้บทพูด เปลี่ยนหรือเปล่า น่าประทับใจมาก มันเหมือนกับว่าเธอจะตระหนักรู้แล้วว่าการ การตัดสินใจของแกนะมันทำให้เลวร้ายมากขึ้น แกไม่สามารถเปลี่ยนจุดจบของมันได้แล้ว และมันจะเป็นอย่างนั้นอีกต่อไป ศัตรูที่แกพลาด และซ่อนเอาไว้ แกไม่ แกไม่ต้องห่วง เรื่องเหล่านั้นหรอกนะคริส แต่มันยัง เธอน่ะ เธอน่ะ อาจจะเงียบเกินไปใช่ไหม ฉันมีข้อเสนอให้กับแก แก คริส และซูซี่ ตามหาฉันสิ ข้ามมิติ ประตูสีเทาจนกว่าแก จะถึง จะถึงห้องสีทองนั่น กำจัด ศัตรูทุกแกทุกตัวที่แกเผชิญ และเจอกับฉัน ฉันจะปล่อยแกเป็นอิสระเอง คริส และฉันจะรอแกที่นั่น เอาว่ะบทพูดเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าซูซี่จะพูดอะไรหรือเปล่านะครับอ๋อเหมือนเดิมโอเคข้ามแล้ว แล้วเราก็ไปเลยเนาะนะครับ เราไปเลยนะครับนะ ไปไปเลยจบเร็วอ่ะ เหมือนจะจบเร็วนะแต่ว่าก็นานนะครับฟาร์มนาน ฟาร์มนานมากนะครับ เดี๋ยวก่อน อันนี้เหมือนเดิมปะ รู้ไหมว่า monster ทั้งหมดนั้นหายไปอันนี้ผมอ่านไทยเลยนะ อะไรนะ ถ้าฉันฉันสามารถบอกได้แค่ว่าโลกของเธอน่ะ มนุษย์กับ monster อาศัยร่วมกันสงบสุข แต่ว่ามันไม่ใช่โลกนี้อะสิ พวกเราน่ะถูกเนรเทศให้อยู่ในใต้ underground แห่งนี้ และราชาแอสกอร์ โอเค อันนี้เหมือนเดิมแล้วแต่บทผู้แรกเหมือนเดิมนะครับ บทผู้แรกเหมือนเดิมแล้ว โอเค มา เจอกับฟาวี่ครับแล้วก็จบ chapter กันเลยนะครับ อุ๊ สูงมาแล้วใช่ไหมครับ อ่าเหมือน เหมือนจะไม่เหมือนเดิมเล็กน้อยนะก็คือซอวี่ด่าเราคือฆาตกรนะครับ อ่าซอวี่จะรู้เนาะนะครับ มา มาสู้กับฟาวี่อีกรอบครับ อันนี้ผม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 จะไม่พากแล้วเนาะคือมันก็เหมือนเดิมนะครับแต่แค่เรา ฆ่าเฉยๆ อันนี้เหมือนเดิมเนาะแต่ว่ารอบนี้เราจะ ฆ่า ฉันฉันรู้อยู่แล้วนะ แกก็เหมือนกับพวกเขานั่นแหละ คาร่า อืมตายเลยนะครับ เฮ้อ นั่นมันภัยพิบัติเลยนะเนี่ย เราเรียกออกจากที่นี่กันเถอะคริส และจุดเริ่มต้นการฆ่าก็ได้เริ่มต้นขึ้น อ่า โอเคครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ไว้ก่อนนะครับนะ อี พี หน้าอาจจะตึงนะครับ ตึงแบบตึงมากนะครับ อืม ซึ่งผมพยายามจะจบ อ่า Genocide Route นะครับ ภายในสอง สอง อี พี นะครับ ก็อาจจะน่าเบื่อนิดนึง แต่ว่า ในเรื่องครั้งนี้นะครับ เราก็ เอ่อ มันจะตื่นเต้นตอนช่วงท้ายๆนะครับ ก็รอดูได้เลยนะครับ ก็สำหรับนี้นะครับ ก่อน ก่อนที่ผมจะปิดคลิป ซูซี่จะพูดเลยบางอย่างนะครับ อ่า โอเค เหมือนเดิมนะครับ โนเอลนะครับ โอเคนะครับ ก็ส่วนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม